ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เติมกระสุนเติมกระสุน ซิกแซกซิกแซกหลบซิกแซกหลบซิกแซกหลบ ซิกแซกหลบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยทุกคน สวย อุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ผมในเซิร์ฟ AfterDayZ นะครับผมเป็นเซิร์ฟแนว WarZ เนาะก็คือพี่เคยพามาดูเซิร์ฟนี้นะครับรอบนึงแต่ว่าตอนนี้นะครับเหมือนกับว่ามันมีอัปเดตมาใหม่ครับทุกคนอย่างเช่นชุดที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมส่วนในเซิร์ฟมันจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการฟาร์มในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันต้องฟาร์มยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะพามาทัวร์ภายในเซิร์ฟนิดนึงนะครับผม เมื่อทุกคนเข้ามานะครับมันก็จะมาเกิดตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงฝั่งนี้นะครับมันจะมีพวก ล็อกเกอร์นะครับผมมันเป็นที่เก็บของครับก็คือทุกคนจะเลือกล็อกเกอร์ไหนก็ได้มันมันคือมันเปิดได้หมดทุกอันเลยครับทุกคนเหมือนล็อกเกอร์สองเนี่ยพี่ก็เก็บของไว้แล้ว อันนี้มันจะเป็นของฟรีนะครับทุกคนที่พี่ไป เก็บมาแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นล็อกเกอร์พรีเมียมเนาะมันก็ พี่ไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็นยศหรือเปล่าถึงจะใส่ได้เนาะแต่พี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นยศแหละเพราะมันเป็นพรีเมียมไงเขาว่าพรีเมียมอ่ะ เออนั่นแหละส่วนตรงนี้น่าจะเป็นถังขยะนะครับทุกคนอ่าส่วนเข้ามาตรงนี้มันก็จะเป็นทางเก็บของนะครับทุกคนมันจะมีทางเก็บของอะไรเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้คือแบบ ที่เก็บของเยอะมากเพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยคือเขาให้ของแบบเยอะมากครับทุกคนเวลาเล่นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ซึ่งโต๊ะ craft เนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูก็คือมันจะมีวิธีสอนว่าตรงเนี้ยเอาไว้ตรงเนี้ยมัน craft craft ปุ๊บมันจะได้เป็นแบบของด้วยครับทุกคนเนี่ยมันจะเป็นได้แบบเป็นชุดอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็นการอัปเกรดปืนครับทุกคนโอเคเรามาดูส่วนต่อไปกันดีกว่าครับส่วนต่อไปตรงนี้เป็นกล่องบริจาคให้คนจนอันนี้เราจะไม่ยุ่งครับเพราะว่าเราไม่ได้จนนะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะเป็นของฟรีนะครับทุกคนก็คือคลิกที่กล่องปุ๊บมันจะได้ของฟรีมาครับทุกคนนี่จะเป็นของฟรีก็ตามนี้เลยครับทุกคนมันจะได้เป็นปืนนะครับผมอันนี้จะเป็นปืนอันนี้จะเป็นไม้กระบองส่วนไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวพี่พามาดูอีกทีนึงอ่ะทุกคนอย่าไปสนใจมาก่อนตรงนี้ก็จะเป็นยาอ่ะยาเดี๋ยวพี่เก็บไว้ก่อนขนมปังอาหารพี่ก็เก็บก่อนอันนี้ก็ลูกกระสุนสำหรับปืนเมื่อกี้ที่ได้มาแล้วก็จะเป็นพวกชุดเกราะนะครับผมอ่าประมาณนี้โอเคตรงนี้ก็จะเป็นของรับฟรีอีกแล้วครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันจะต่างไปก็คือตรงนี้รับฟรีทุกๆหนึ่งวันโอเคมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าได้อะไรบ้างโอเคนี่ครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะคลิกขวาเพื่อใช้งานแล้วก็คลิกไปเลยครับผมนี่มันจะได้ปืนมาครับทุกคนมันจะได้ปืนมาด้วยแล้วก็จะมีพวกแบบเพิ่มอาหารเพิ่มเลือดมันจะเป็นพวกยาครับทุกคนมันเป็นเหมือนกล่องยังชีพมันจะเป็นเหมือนอาหารกระป๋องอะทุกคน get ปะเหมือนแบบในเกมอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ลูกกระสุนมาด้วยอุ้ยของเยอะมากทุกคนแล้วก็ได้แบบชุดเกราะมาด้วยเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเก็บของนิดนึงนะต่อไปในส่วนต่อไปที่ทุกคนน่าจะเห็นหลายรอบแล้วเพราะว่าพี่เปิดของในตัวเนี่ยก็คือเป็นชุดพวกนี้ครับทุกคนมันจะเป็นชุดของโปรโมชั่นครับผมโปรโมชั่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือเหมือนกับว่าทุกคนอ่ะเติมเซิร์ฟนี้ แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็รับไปเลยครับเซตนี้ครับก็คือมันจะเอาไปเติมในเว็บนะครับผมเท่าที่พี่ไปดูมาถ้าข้อมูลมันผิดพลาดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่รู้มาแค่นี้จริงๆโอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นห้าร้อยบาทก็คือเป็นชุดที่พี่ใส่อยู่เนี่ยคือมันเท่มากเลยทุกคนเซตห้าร้อยบาทเนี่ยคือพี่โคตรชอบเลยมันเป็นเหมือนพี่เป็นแบบเทพอ่ะเออตรงนี้ก็จะเป็นเซต หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็คือไอเซตพวกนี้เนี่ยอ่าไม่ไม่รวมไอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนี้นะ ไอเซตสองเซตเนี้ยมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ครับทุกคนที่บอกเลยว่าสวยมากสอง สองเซตใหม่นี่คือสวยมากครับทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเซตอะไรไม่รู้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเป็นแบบแลกไอเทมหน้าเว็บนะผมมันก็จะมีพวกเป็นขวานอะไรเงี้ยก็เอามาแลกได้นะผมมันต้องน่าจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาง่ายๆคือเข้าไปดูในเว็บครับทุกคนมันเขียนไว้แล้วว่าเป็นแลกไอเทมหน้าเว็บเนาะส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโซนร้านค้านะครับผมส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นแบบพวกตู้ shop นะครับผมเป็นตู้แบบสำหรับซื้อของอย่างเช่นพี่อยากจะซื้อกระสุนของไอปืนกระบอกเนี้ยทุกคนก็ต้องดูตรงที่คำว่าลูกกระสุนมันจะเป็นห้าสิบ ซี เอ แอล ใช่ไหมแล้วก็มาดูตรงนี้อ่าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบอยู่ไหนอ่ะนี่ไงก็ซื้อมาเลยครับทุกคนราคาก็จะบอกอยู่ด้านล่างเนาะว่าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์อะไรเงี้ยก็ปึ๊บปึ๊บซื้อมาเลยซื้อมาสัก อ่ะสิบแปดพอโอเคเราซื้อมาประมาณนี้ก่อน โอเคแล้วก็มันจะมีเป็นซื้อยาซื้ออาหารด้วยนะครับทุกคนนี่มันก็ซื้อซื้อตรงนี้ได้ซื้ออาหารได้ตรงนี้ก็จะเป็นซื้อชุดเกราะก็ได้เหมือนกันครับทุกคนตรงนี้ก็ซื้อชุดเกราะได้นะแต่ว่าไอชุดเกราะเนี่ยคือตามที่แอดมินบอกพี่มาเนี่ยคือมันมีการพังด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงเนี้ยมันจะมีการพังด้วยแล้วก็ความถึกทนของชุดเกราะมันก็จะลดไปด้วยครับทุกคนแต่ว่ามีวิธีการซ่อมครับผมโดยใช้เจ้าสิ่งนี้ครับทุกคนกล่องสุ่มนะครับผมมันไม่ใช่กล่องสุ่มกล่องซ่อมของนะครับทุกคนโดยการที่น่าจะถ้าพี่จำไม่ผิดนะเดี๋ยวพี่ลองก่อนโดยการเอาไอเทมที่มัน อ่าลดอย่างเงี้ยไอ ความคงทนมันลดอ่ะทำอย่างนี้แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ครับทุกคนอ่ามันก็จะกลับมาเต็มแบบสมบูรณ์นะครับทุกคนประมาณนี้วิธีการเนาะส่วนวิธีการได้มันก็จะ ตาม อ่า monster อะไรพวกนี้ครับทุกคนหรือว่ามันมีให้ซื้อไหมมันมีให้ซื้อไหมเป็นนะ อ่า ถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะเหมือนแอดบอกว่าน่าจะต้องไปตีพวกอะไรสักอย่างนี่แหละว่ามันน่าจะมีอยู่แถวนี้แต่พี่จำไม่ได้แล้วทุกคนก็ลองมาหาหาดูกันนะครับทุกคนเพราะว่าพี่ก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นพวก quest นะครับทุกคนตรงนี้มันจะเป็นพวก quest แบบทำอะไรเงี้ยมันเอามาแลกพวกปงพวกปืนชุดกงชุดเกราะ เนี่ยมันมันจะมีให้แบบ ทำกล่องสุ่มด้วยครับทุกคนอันนี้เป็นเป็นกล่องสุ่มปืนเนาะเดี๋ยวพี่จะพาดูอีกทีนึงนี่มันเยอะมากครับทุกคนเอาปืนมาแลกเป็นเงินก็ได้เนี่ยใครแบบมีปืนเก่าๆแล้วเนี่ยเหมือนปืนเนี่ยทุกคนปืนเนี่ยมันก็เอามาแลกได้ไอ้ปืนที่ได้ตั้งแต่รอบแรกอ่ะเนี่ยมันก็จะได้ร้อยดอลลาร์เนี่ยทุกคนบอกเลยว่าฟาร์มมันส่วนตรงนี้ มันจะเป็น ของ quest เหมือนกันครับทุกคน นี่กำจัด golem จำนวนห้าตัว ส่วน golem เนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ golem มันน่าจะเป็นตัวบอสในด่านแบบใน map ครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่พามาดู แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปตีพวกบอสอ่าไปสอนวิธีการฟาร์มเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มกล่องก่อนครับผมกล่องเนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับผมสุ่มให้ดูแค่สองกล่องแล้วกันนะครับทุกคนอย่างละสองเนาะก็จะมีเป็น อ่า rare box ultra rare box แล้วก็ rainbow box นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยเนาะเดี๋ยวเราเอาของพวกเนี้ยเก็บขึ้นไปด้านบนก่อนเวลาเปิดกล่องจะได้รู้นะครับว่ามันจะได้อะไรเนาะโอเคคลิกครับปุ๊บอ่าได้เงินครับทุกคนเกลืออ่าเปิดปุ๊บอ่าได้ปืนครับทุกคนได้ปืนอ่าพี่ได้ปืนมาแล้วส่วนเงินก็คลิกขวาปุ๊บมันก็จะเอาเข้าตัวเลยครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเปิด สองกล่องต่อไปดีกว่าครับผมกล่องเนี่ยพี่จะเปิดแบบน้อยๆนะครับทุกคนแบบ ไม่เปิดมากเพราะว่าเราให้น้องๆมาลองเปิดกันดีกว่านะครับทุกคนโอเคเปิดปุ๊บโอเคได้เป็นปืน เอ เค ครับผมปืน เอ เค สุดยอดสุดยอดเปิดอีกทีก็ปุ๊บได้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรอะได้หมวกครับทุกคนเอ้ยดีอยู่นะส่วนไอ rainbow box เนี่ยมันจะเป็นกล่องที่ rare ที่สุดครับทุกคนนี่บอกเลยว่า กล่อง rare ความเกลือก็ต้อง rare เหมือนกันเปิดปุ๊บ ไม่น่าพูดเลยมันคืออะไรอะทุกคนเดี๋ยวลองถอดเกราะดูซิมันเป็นเกราะหรือเปล่าเอ้ยมันใส่ตรงกางเกงได้มันคืออะไรอ่ะอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเปิดอีกกล่องปุ๊บอันนี้คืออะไรหมวกน่าจะเป็นหมวกอ่าใช่เป็นหมวกเอ้ยเท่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 หมวกเออพี่อยากเปิดกล่องไอ rainbow อีกอีกนิดนึงอ่ะพี่รู้สึกว่ามันเกลือพี่อยากเปิดจนกว่าจะได้ปืนอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะพี่ขอเปิดจนกว่าจะได้ปืนเลย พี่อยากรู้ว่าปืนในกล่อง rainbow เนี่ยมันมีอะไรบ้างโอเคซ้ำซ้ำนี่ได้แล้วอุ้ย เท่อยู่นะทุกคนไม่ใช่เล่นไหนเปิดอีกทีปุ๊บอ่านี่ได้ปืนมาอีกแล้วอุ้ยคราวนี้เป็น น่าจะเป็นพวกสไนหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคพอใจแล้วก็ลองมาเปิดเปิดก็ได้ครับทุกคนส่วนวิธีการหากล่องเนี่ยมันหาง่ายมากครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปไปดูไปทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่ามันฟาร์มยังไงบ้าง โอเคแต่ก่อนอื่นที่จะพาไปฟาร์มนะครับมาดูฝั่งนี้ก่อนครับทุกคนนี่มันจะเป็นบอสครับทุกคนซุปเปอร์ซอมบี้เลือด หนึ่งพัน ประเภทตีใกล้ จุดเกิดทุกเมืองก็คือมันจะเป็นฝั่งนู้นครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะนี่มันก็จะมีบอกด้วยว่าโอกาส drop อะไรเนี่ย drop อะไรบ้างนี่ drop กล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอันนี้เป็นเอ่อ spider เอเลี่ยนแมงมุมเอเลี่ยน วิน่ากลัวก็จะมีบอกเหมือนกันนี่มันจะเป็น drop นี่อันไอตัวนี้มัน drop อ่ากล่องอันนี้ด้วยกล่อง ultra อะไรสักอย่าง ultra rare box อะไรเนี่ยอ่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความหายากระดับ S บางเมืองมันจะเกิดแค่บางเมืองนะครับทุกคนมันต้องแบบไปสุ่มดูเอาอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนมาดูตรงนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปสอนฟาร์มนะครับผมว่าขั้นตอนแรกในการฟาร์มเนี่ยเราต้องฟาร์มยังไงนะครับแต่ขั้นตอนแรกพี่จะยังไม่พาไปตีบอสก่อนพี่จะพาไป อ่าฟาร์มเงินก่อนวิธีการฟาร์มเงินก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยครับทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูซิตรงนี้ มีอะไรบ้าง ในเมืองอ่านั่นไงพี่เจอเมืองแล้วเดี๋ยวเราลองเดินไปที่เมืองกันดีกว่านะครับทุกคนตามเมืองอ่ะมันจะมีกล่องให้เก็บด้วยครับทุกคนส่วนในกล่องเนี่ยมันก็จะมีพวกเป็นปืนครับทุกคนมันจะมีปืนให้ด้วยเราก็ตามเก็บไปเก็บไปปุ๊บอ่านี่พี่ได้โอ้โหอาบเลือดมาเลยทุกคนปุ๊บเก็บมาได้อะไรได้กระป๋องเนี่ยกระป๋องเนี่ยมันเอาไปแลกของได้ครับทุกคนเก็บมาปุ๊บได้กระสุนเนาะเอ้ยไหนลองเราลองตีปุ๊บปุ๊บอ่าตีได้ตีได้ตีได้อย่างมันนะทุกคน โอเคของก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองเก็บปุ๊บได้อันนี้อะไรเอ่ยเหมือนเทปอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปยิงซอมบี้กันต่อดีกว่าครับทุกคนเอาตรงนี้เปิดไม่ได้ โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการฟาร์มเงินนะเดี๋ยวพี่ขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วก็นี่ครับทุกคนยิง ปัง แล้วเราก็จะได้เงินมานะครับทุกคนเราก็คลิกขวาปุ๊บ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 เงินมันก็จะเข้าตัวนะครับผมโอเคยิงอีกปึ้ง นี่บางทีก็ได้มาสองบาท โอเคขอยิงอีกตัวยิงอีกตัวปึ้ง ปึ้งปึ้ง อย่างเอาทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่จะพาไปดูจุดเกิดของบอสนะครับผมเป็นจุดฟาร์มบอสนะครับผมเพื่อที่จะเอาพวกกล่องสุ่มนะครับทุกคนก็คือมาตรง warp ตรงนี้เลยครับผมเป็นจุด warp เสียตังค์นะครับทุกคนก็คือเสียเงินก็คือเอเงินข้างๆเนี่ยที่เราฟาร์มมาจากตรงนี้ครับทุกคน อ่ะเราก็เข้าไปเลยแล้วก็เลือกเมืองเลยครับทุกคนมันก็จะมีบอกนะครับว่าไอ้ตรงเมืองเนี้ยมันมีเกิดตัวอะไรบ้างเหมือนเมืองเนี้ยมันจะมีซูเปอร์ซอมบี้สองตัวก็คือไอ้ตัวเหลืองๆอ่ะไม่ใช่เหลืองๆตัวขาวๆทุกคนแล้วก็จะมีพวกเนี่ยดูดิมันก็จะมีแบบบอกนะครับทุกคนว่า สถานที่ไหนมันมีเกิดตรงไหนบ้างนะครับแต่เดี๋ยวเราจะลองไปสักเมืองนึงก็เอาเป็นเมืองนี้แล้วกันนะครับทุกคนอันแรก ปุ๊บมาไหนเราหาซิตรงไหนครับนี่ไงเจอแล้วทุกคนนี่นี่นี่วิธีล่อมันมาล่อมันมาใกล้ๆอย่างนี้อ่าแล้วเราก็หาจุดแอบเราหาจุดแอบนี่อย่างนี้อย่างนี้เออแล้วเราก็ยิงมาเลยเนี่ยยิงอย่างเงี้ย เออโคตรง่ายทุกคนเนี่ยวิธีการฟาร์มแบบโคตรง่ายไม่ต้องแบบวิ่งหนีให้เสียเวลาแล้วก็ยิงยิงโอ้มีแรงดีดด้วยเว้ยกด shift ไว้นี่เราก็ยิงไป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 ยิงยิง โอเคใส่กระสุนแล้วก็ยิงแค่เนี้ยทุกคนโคตรง่ายเป็นไงเออวิธีแบบง่ายแสนง่ายโอ้มัน drop ปืนมาด้วยทุกคนเป็นไงวิธีแบบโซจะ easy ได้หัวบอสมาด้วยครับทุกคนแบบ easy มากแบบ very very easy ครับทุกคนก็ลองมาฟาร์มกันได้นะครับทุกคนแบบมันมันง่ายมากทุกคนบอกเลยวิธีการฟาร์มบอสเนี่ย เพียงแค่แบบน้องเล่นพลิกแพลงกับมันนิดนึงอ่ะเออในการแบบหาจุดแอบ แบบ ไอ้บอสมันไม่สามารถเดินได้อ่ะเพราะว่าตัวมันสูงกว่าใช่ไหมเราก็ลองหาจุด เงี้ยแบบโคตรง่ายทุกคนพี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคือมันง่ายจริงๆครับทุกคนอ่ะเราเราก็ฟาร์มไปฟาร์มไปโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟ AfterDayZ นะครับผมในเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมก็คือแบบตัวเซิร์ฟนะไม่ใช่หมายถึงเวอร์ชันเกมนะครับทุกคนก็คือแบบใช้ได้ครับทุกคนบอกเลยว่าของอะไรเงี้ยมันสวยมากครับทุกคนโอเคก่อนจบพี่ว่าเราไปตีกันดีกว่าเราไป พี วี พี กันดีกว่าครับทุกคนรู้สึกกระหายเลือด ไหนดูซิมาจุดตรงนี้ดีกว่าครับทุกคน มาตรงนี่มันจะเขียนด้วยตรงไหนที่มันแบบ พี วี พี ของ drop หรือ พี วี พี ของตกนะครับเราก็จะเลือก no drop นะครับทุกคนเราก็คลิกเข้าไปเลย ไหนดูซิมีใครแบบอยากจะ fight กับเราไหม ยิงนี่โดนโดนโดนเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดน ยิงยิงยิง เฮ้ยเอสหมัดอัคคี เฮ้ยปุ๊บ เมดเอสหมัดอัคคีเอสหมัดอัคคีสวย จีจีโดนหัวด้วย มาทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเปลี่ยนเซตมาแล้วเซตทองคือใครไม่เห็นก็บ้าแล้วไอพี่พี่เจอเป้าหมายแล้วพี่เจอเป้าหมายแล้วเฮ้ยโดนยิงหลังโดนยิงหลัง สวย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เติมกระสุนเติมกระสุน ซิกแซกซิกแซกหลบซิกแซกหลบซิกแซกหลบ ซิกแซกหลบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยทุกคน สวย อุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการติดตั้งตัวเกมนะผมเพราะว่าเซิร์ฟเขาเนี่ยเป็นเป็นตัวเกมแยกนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟนะคนส่วนวิธีการดาวน์โหลดเนี่ย เอ่อก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูตรงหน้าเว็บก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้านะครับทุกคนก็กดเข้ามาดูได้เลยครับผมก็มันจะมีพวกเซตที่พี่บอกไปข้างต้นนะครับนี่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 เซต Heaven Set นะครับเซตสวรรค์นะครับผมนี่ก็เป็นห้าร้อย ห้าร้อยบาทน่าจะเป็นห้าร้อยบาทนะอ่าเท่าเท่าที่พี่ดูอ่ะเท่าที่ในเซิร์ฟมันบอกอ่ะเออเติมครบห้าร้อยไงนี่ไงห้าร้อยบาทก็รับไปเลยครับผมเซตนี้นะครับผมคือบอกว่าสวยสวยมากส่วนตรงนี้น่าจะเป็น ดาบน่าจะเป็นดาบนะครับทุกคนเติมสามร้อยน่าจะได้ดาบนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะมันคือโซนนี้ก็ทุกคนมาดูกันเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมง่ายมากครับทุกคนให้ทุกคนนะครับคลิกตรงลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมคลิกเข้าไปเลย ปุ๊บมันก็จะมาตรงที่เป็น Google Drive นะครับผมให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเลยครับผม อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปเลยครับโอเคครับเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นไฟล์ setup มานะครับผมให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยครับกด run ครับผม ให้กด ตรงนี้ให้ติ๊กไว้นะครับผมมันก็จะได้แบบเหมือนตั้ง shortcut ไว้เวลาเราจะเข้าเกมแบบนี้ครับทุกคนอันนี้คือพี่ดาวน์โหลดไปแล้วนะกด next ต่อไปครับผมกด install เลยครับผม ก็คือกดติดตั้งครับทุกคนมันก็จะทำการติดตั้งตัวเกมให้นะครับผมแล้วก็พี่พี่ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พี่ดูผ่านหรือเปล่านะก็คือมันจะเป็นเหมือนกับว่ามันจะมีถามด้วยว่าให้ติดตั้งที่ ในไดนี้หรือเปล่าทุกคนก็ลองหาไดที่แบบถ้าถ้ามันขึ้นนะเพราะเมื่อกี้พี่ดูไม่ทัน ถ้ามันขึ้นอย่างนั้นนะทุกคนก็ลองดูเลยว่าทุกคนอาจจะลงตัวเกมไว้ไดไหนนะครับผมให้แบบ เลือกไดที่มันมีพื้นที่เหลือนะครับทุกคนอ่าแบบนี้ก็คือเสร็จแล้วครับทุกคนวิธีการติดตั้งง่ายมากครับทุกคนกด finish ไปเลยแล้วมันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับผมมันก็จะได้ไอตัวตัวเกมมาแล้วทุกคนมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เลยครับผมให้ทุกคนคลิกกดเข้าไปเลยครับอ่าเรียบร้อยพอมาอย่างนี้นะคุณเอ่อ username ใครเนี่ยแป๊บนึงเอาก่อนวิธีการเข้านะครับทุกคนง่ายมากครับเออง่ายทุกอย่างอ่ะก็คือ ถ้าทุกคนเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ก่อนครับด้านขวาล่างตรงนี้คลิกเข้าไปครับผม อ่ามันก็จะเข้ามาที่หน้าตรงนี้หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมครับมันจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับทุกคนให้ทุกคนอ่ะใส่ชื่อในเกมแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับทุกคนแล้วก็ให้ใส่อีเมลของทุกคนเลยครับผมเป็นของตัวเองนะแล้วก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกแค่นี้ครับผมแล้วก็มาที่หน้าตรงนี้ ใส่ user ก็คือชื่อในเกมที่ทุกคนใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ password ที่ทุกคนตั้งนะครับผมแล้วก็กดเข้าได้เลยครับผมก็คือกดเข้าตรงนี้นะเข้าได้เลยครับผมพอเกมมัน run เสร็จปุ๊บมันจะมีปุ่มเล่นแค่ปุ่มเดียวทุกคนกดเข้าไปเลยครับผมมันก็จะเข้าไปที่หน้าเกมให้โดยอัตโนมัตินะส่วนตรงนี้เป็น เป็นตั้งค่าแรมมันเป็นตั้งค่าแรมครับทุกคนก็คือเหมือนอยากให้เกมตัวเกมเนี่ยใช้แรมทั้งหมดเท่าไหร่คือส่วนตัวพี่อ่ะพี่ตั้งไว้ที่สี่นะครับทุกคนก็คือตั้งตรงนี้นะแล้วก็กดบันทึกไปเลยครับ เวลาเล่นมันจะได้ลื่นขึ้นไงครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเซิร์ฟ AfterDayZ นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับใครที่อยากเล่นหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ทั้งหมด ของ ของเซิร์ฟเนี้ยไว้ให้นะครับหรือว่ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้ครับทุกคนเนี่ยมันจะมีเป็นลิงก์ Discord อะไรพวกนี้อยู่นะพวก Facebook Facebook แฟนเพจอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับผมฝากเซิร์ฟ AfterDayZ ด้วยนะครับผม